สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังสิเฮ็ดหยังครับน้องโด่งครับ
กำลังฉีดฉีดพ่นคอกครับผม ฉีดพ่นคอกดับกลิ่นไล่แมลงวันนะครับไล่แมลงรบกวนในเอ่อ
อืม
ในคอกของเฮานะครับแล้วก็ช่วยย่อยสลายเอ่อ มูลมูลวัวให้เฮาเป็นเป็นปุ๋ยนะครับผมเวลาเฮาเอาไปใส่
อืม ครับ
โดยตรงผ่านได้เลยนะครับผมก็จะเป็นปุ๋ย ที่มีจุลินทรีย์นำครับผม
อ๋อนอกจากปุ๋ยธรรมดาก็ยังมีการเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไป
เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปในมูลวัวครับผม
นะครับ น้ำมูลวัวเนาะ
แมน
ครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือดับกลิ่นไล่แมงวัน
ดับกลิ่นไล่แมงวันนะครับ
ครับอ่ะก่อนหน้านี้เราบ่ได้ใส่เป็นจั่งใดแหน่
ก่อนหน้านี้เฮาบ่ได้ใส่ก็สิมี ในส่วนของแมลงวันนะครับมาไข่แล้วก็เกิดหนอนนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็เฮ็ดให้คอกเฮาบ่สะอาดนะครับผม
อืม ครับ
ครับ
แล้วเรื่องกลิ่นจั่งใดเป็นจั่งใด
กลิ่นก็หายนะครับแต่ก่อนนี่มีกลิ่นกลิ่นขี้งัวขี้ควายนะครับผม
ครับตอนนี้ก็บ่มีเนาะ
ตอนนี้บ่มีกลิ่น
นะครับจากผมได้มาอยู่ตรงจุดนี้นะครับกับคอกของน้องโด่งเพิ่นนะครับก็บ่มีกลิ่นนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าครับใส่อ่าที่ขวดจุลินทรีย์ที่เราใส่เป็นจั่งใดเนี่ยครับ
ครับตัวนี้ครับผมเป็นยี่ห้อ Micro-Blaze ครับผม
อ๋อ Micro-Blaze
Micro-Blaze นำเข้าจากอเมริกา
นำเข้าจากอเมริกานะครับอ่าบัดนี้มีขั้นตอนการใส่แบบใดน้อ
ครับผม ขั้นตอนก็ง่ายๆครับเฮากับ นำตัวนี้ใส่สองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรครับผม
อ๋อตอนนั้นยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็มีการพักไว้ก่อนบ่
ครับผม พักไว้ยี่สิบนาทีครับ
พักไว้ยี่สิบนาทีเนาะ
ครับผม
หลังจากนั้นก็สามารถฉีดพ่นได้
ครับให้จุลินทรีย์เขาแตกโตก่อนนะครับ
นะ อ๋อ
แล้วเราก็ค่อยฉีด
ครับจุลินทรีย์แตกตัวเพิ่นก็จั่งสิฉีดนะครับสามครับ
ครับผมถ้าเราต้องการ ลด แมลงวันนะครับผม
ครับ
ในคอกเราเราก็ฉีด สัปดาห์ละสองครั้งครับ
ครับ
แต่ถ้าเราลดกลิ่นเหม็นซื่อๆนี่อาทิตย์ละเทื่อก็พอครับ
อ๋ออาทิตย์ละเทื่อละเทื่อก็พอนะครับอ่าครับนอกจากนี้อ่าภายในภายในฟาร์มเรานี่เราได้ไปฉีดหม้องอื่นบ่
ครับผมอาทิตย์ เอ่อก็มีฟาร์มงัวฟาร์มเป็ดฟาร์มหมูครับผม
ครับก็มีใส่กับหมูใส่กับเป็ดได้
ใส่กับหมูกับเป็ดนะครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็
โดยเฉพาะหมูนี่ก็มีกลิ่นแรงครับผมเรามาใส่ตัวนี้เข้ากับ
อ๋อ
เอ่อ
ก็
ซอยขอบให้เฮาสะอาดขึ้น
ครับลดกลิ่นเหม็นเนาะลดแมงวันสำหรับ
ลดกลิ่นเหม็น ครับ
อ่าสำหรับแมงวันก็ถือว่าเป็นพาหะนำโรค
ครับ
นะครับหลายๆโรค
หมูเฮาก็ ครับหมูเฮานี่ก็ อาจจะ ตะการได้จักหน่อยครับผมคอกหมูก็บ่ค่อยสะอาดครับแต่เฮาใส่ตัวนี้นี่ครับหมูบ่เป็นโรคครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้นะครับซอยลดได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้น้องโด่งเพิ่นฉีดพ่นคอกนะครับนะครับ